ครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับในรายการห้องชงกับช่องบอสอยากติดนะฮะก็ไม่ได้อัดคลิปนานเลยครับก็ช่วงนี้ก็ยุ่งๆกับงานก็วันนี้ก็มีเวลาครับมาทำคลิปนะครับผมชื่อว่า15สิ่งนะครับบนซองกาแฟนะครับที่เราควรรู้ก่อนซื้อกาแฟนะครับผมก็บางร้านที่ขายเมล็ดกาแฟคั่วนะก็อาจจะไม่มี15ข้อนี้ครบก็ได้นะคือผมก็เอาสิ่งที่ผมเคยซื้อกาแฟมาแล้วแบบเคยเห็นบางร้านเขาใส่อะไรมาผมก็เอามาผสมผสมกัน15 ข้อนะครับผม15 ข้อนี้ผมก็อาจจะเอามาไม่ครบก็ได้ถ้าแบบใครนึกอะไรออกก็คอมเมนต์ใต้ล่างนี้เลยก็ได้นะครับผมคลิปนี้เหมาะกับใครเหมาะกับมือใหม่ละกันมือใหม่ที่ซื้อกาแฟแล้วเฮ้ยอันนี้คืออะไรเขาบอกมาทำไมบนซองกาแฟอะไรเงี้ยสองก็คือ ใครที่ได้กาแฟมาแล้วแบบเรารู้แค่ชื่อแล้วเราจะไปตามหาต่อยังไงให้มันรสชาติใกล้เคียงกับกาแฟที่เราได้มาอะไรอย่างเงี้ยครับผมข้อแรกนะครับก็คือเป็นกาแฟ single blend กาแฟ single origin ก็คือกาแฟที่มาจากแหล่งปลูกเดียวนะครับอาจจะแบบมีหลายสายพันธุ์ใน origin นั้นมันก็คือ single origin นะครับแต่ว่าถ้า blend เนี่ยก็คือสมมติมี2แหล่งปลูกเอามาผสมกันนั่นแหละก็คือ blend 2นะครับก็คือชื่อประเทศนะครับประเทศแต่ละประเทศภูมิประเทศแต่ละภูมิประเทศเนี่ยก็จะทำให้ character ของรสชาติกาแฟครับมันไม่เหมือนกันเพราะว่าแบบมันก็จะเกี่ยวกับดินจะเกี่ยวกับแบบ ความชื้นหรือว่าแบบลมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แต่ละประเทศก็จะมีความเขาเรียกว่าอะไร character กาแฟใกล้เคียงกันก็สิ่งที่แตกต่างกันก็คือแบบการ ferment หรือว่าการคั่วอะไรอย่างเงี้ยละครับผมก็อาจจะดูได้คร่าวๆนะครับเป็นถ้าเป็นแบบชื่อประเทศนะครับ3นะครับก็คือชื่อฟาร์มนะครับผมชื่อฟาร์มเนี่ย ผมจะบอกอย่างนี้ก็คือประเทศหนึ่งเนี่ยเขาก็จะปลูกกาแฟ มีหลายไร่แล้วกันสมมติดอยช้างอย่างเงี้ยครับผมไร่นี้อาจจะปลูกแบบนี้ไร่นี้อาจจะแบบมีการ process แบบนี้อะไรเงี้ยแต่ละไร่ก็จะแบบมี character ของกาแฟที่ไม่เหมือนกัน base อาจจะแบบดินอาจจะแบบใกล้เคียงกันแหละแต่ว่าการ ferment อย่างเงี้ย เราสมมติเราซื้อกาแฟดอยช้างมา เฮ้ยทำไมมัน ไม่เหมือนกันรสชาติมันแบบเฮ้ยเราไม่เหมือนที่เรากินดอยช้างตัวที่แล้วเลยอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไปดูชื่อไร่ผสมว่าเฮ้ยดอยช้างที่เรากินตัวที่แล้วอาจจะเป็นไร่อื่นที่ปลูกอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ประมาณนี้4นะครับ การ process นะครับ process นี่ก็คือจะเป็น wash dry honey CM anaerobic นะครับผมทุกคนก็ดูว่ากาแฟที่เราซื้อมาเนี่ย process อะไร ซึ่ง process เนี่ยผมว่า มันก็ค่อนข้างจะชัดนะถ้าแบบ character ของกาแฟที่ process wash หรือว่า dry อะไรเงี้ยมาเทียบกันก็จะแบบ มันก็จะค่อนข้างชัดว่าแบบเฮ้ยกาแฟที่เรากินเป็น wash กาแฟที่เรากินเป็น dry อะไรเงี้ย ส่วนตัวผมชอบกาแฟ wash เพราะมันจะแบบ clean แล้วก็แบบ มันเป็นแบบ character กาแฟที่ผมชอบอะไรเงี้ย นะครับผมก็คือ ชื่อกาแฟนะครับหรือว่าสายพันธุ์กาแฟนั่นเองนะครับผมเช่น Java Typica Geisha SL28 อะไรเงี้ยครับผมแต่ละสายพันธุ์ก็จะมี character ของกาแฟตัวนั้นๆนะครับผมก็เวลาไปซื้อกาแฟสมมติเราซื้อ Java มากิน character จะประมาณนี้อะไรเงี้ยซื้อ Typica มา character จะประมาณนี้อะไรเงี้ยก็จำไว้สนุกดีครับ6นะครับโรงคั่วนะครับผมโรงคั่วก็มีผลเหมือนกันเพราะว่าบางร้านก็จะบอกมาเลยว่า คั่วกาแฟจากโรงไหนอะไรเงี้ยกาแฟตัวเดียวกันปลูกจากไร่เดียวกันคนคั่วคนละโรงคั่วก็จะรสชาติก็ต่างกันอีกนะครับเพราะว่าบางโรงคั่วก็เด่นแบบคั่วให้กาแฟแบบหวานบางโรงคั่วก็เด่นกาแฟแบบ floral อะไรเงี้ยครับผมโรงคั่วก็มีผลเหมือนกันนะครับผม7นะครับความสูงครับเขาก็จะ based on แต่ละประเทศนะครับแต่ละประเทศก็จะมี character ของกาแฟที่ต่างกันออกไปนะครับผมความสูงของกาแฟเหนือจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่นะจะมี character ในแต่ละความสูงนั้นๆนะครับผมก็ลองชิมกาแฟกันดูความสูงเนี่ยรายละเอียดมันเยอะเพราะว่ามันก็จะเกี่ยวกับเรื่องความชื้นเรื่องลมเรื่องดินอะไรเงี้ยครับผมมาประกอบกันด้วยก็ความสูงก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดูได้จากบนซองกาแฟนะครับ8นะครับคั่วระดับไหนนะครับผมเขาก็จะมีบอกว่าเป็นคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มหรือว่า range ในการคั่ว omni อย่างเงี้ย omni roast ก็คือผู้คั่วเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อแบบให้คนชงเนี่ยนำไปชงทั้งดริปทั้งเอสเปรสโซ่ได้นะครับผม omni roast ถ้าเป็นในคั่วระดับอ่อนก็จะแบบ ยังมีความ floral ยังมีความเปรี้ยวอะไรหลงเหลืออยู่ถ้าแบบกลางความเปรี้ยวก็จะเริ่มลดลงละแล้วก็ยิ่งคั่วกลางไปเรื่อยๆเนี่ยความเปรี้ยวก็จะลดลงจนไม่มีเลยนะครับผมแล้วความขมก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเอานะครับ อาร์กอนเนี่ยบางโรงคั่วเขาก็จะมีนะครับบางโรงคั่วก็ อาร์กอนเนี่ยก็คือสีของเมล็ดกาแฟถ้าเราคั่วสเกลใหญ่ๆบางโรงคั่วเขาก็จะมีแบบ ที่เช็คว่าเมล็ดกาแฟที่คั่วออกมาเนี่ยอาร์กอนเท่าไหร่มันอยู่ในระดับใกล้เคียงกับการคั่วแบบที่แล้วไหมอะไรเงี้ยเอามาควบคุมรสชาติของกาแฟให้มันไม่แตกต่างกันมากนะครับผม10วันที่คั่วนะครับวันที่คั่วเนี่ยจะต่อไปเลยก็จะเป็นแบบข้อ11ก็คือการ degas นะครับ degas กี่วันอะไรเงี้ย บางโรงคั่วก็จะบอกมาเลยกี่วันอะไรเงี้ย กินบางโรงคั่วก็จะบอกได้เลยว่ากินได้วันไหน Taste Note จะเห็นบ่อยในบนซองกาแฟนะครับว่าแบบ character ของกาแฟที่เราซื้อมาเนี่ย Taste Note เป็นยังไง เบอร์รี่สตรอเบอรี่หรือว่า jasmine หรือว่า dry fruit อะไรอย่างเงี้ยครับผม taste note ก็จะเห็นกันบ่อยเนาะก็จะเป็นประมาณนี้คะแนนของกาแฟตัวนั้นๆนะครับบางกาแฟที่มีคะแนนเนี่ยเขาก็จะแบบเป็นกาแฟที่ส่งประกวดตามสถาบันต่างๆอะไรเงี้ยก็คะแนนของกาแฟครับ ก็ต้องดูด้วยว่าสถาบันไหนเป็นคนให้อะไรเงี้ยถ้าแบบเป็นสถาบันที่น่าเชื่อถือหรือว่าแบบเป็นที่ยอมรับกันก็กาแฟตัวนั้นมีมาตรฐานจริงๆอะไรเงี้ยครับผมก็มีแบบ first rank ของ COE first rank ของ SCA อะไรเงี้ยครับก็ จะประมาณนี้ครับคะแนนของ กาแฟ C นะครับผมเป็นกาแฟขอบไหนปีอะไรกาแฟตัวเดียวกันไร่เดียวกันอะไรเงี้ยอาจจะแบบกาแฟตัวเนี้ยเป็นของปีนี้กาแฟตัวนี้ของปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะรสชาติไม่เหมือนกันก็ได้เพราะว่า แต่ละปีปริมาณฝนหรือว่าแดดอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่เท่ากันรสชาติกาแฟมันก็อาจจะผิดเพี้ยนไปจากกันได้นะครับผมตรงนี้ก็ต้องดูประกอบไปด้วยถ้าไม่มีเราก็ถือว่าเราจับเทสกาแฟได้ว่าเฮ้ย กาแฟรสชาติมันไม่เหมือนปีที่แล้วนะอะไรเงี้ยเราจะเห็นแน่นอนก็คือ <laughs> กี่กรัมนะครับผมอันนี้กี่กรัมผมก็ไม่ลงรายละเอียดเยอะเนาะ100กรัม210กรัม10กรัมอะไรเงี้ยครับก็ประมาณนี้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยกาแฟเนี่ยก็ต้องชิมนะครับผมเพื่อที่จะเราก็จะได้รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงจริงๆนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นแค่ไกด์ไลน์เฉยๆนะครับผมบอกคร่าวๆเฉยๆนะครับว่า สิ่ง15ข้อเนี้ยมันบอกอะไรเราได้คร่าวๆบ้างอาจจะแบบ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับมันเป็นยังไงก็ตามแต่ก็ต้องชิมนะครับผมเพื่อที่จะได้รู้รสชาตินั้นจริงๆนะครับที่ผมนึกออกครับก็จะมี15ข้อนี้แหละที่ บางโรงคั่วมีบางโรงคั่วไม่มีอะไรเงี้ยผมก็จับมาผสมกันว่าแบบเอ้ย ที่ผมเคยซื้อกาแฟมาเนี่ยผมเคยเห็นข้อมูลพวกนี้นะอะไรเงี้ยอาจจะมีอีกนะแต่ผม ถ้ามีอีกก็คอมเมนต์บอกผมใต้ล่างเลยว่ามีอะไรอีกนะครับผมก็เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าผมพูดอะไรผิดไปอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมเอาไปปรับปรุงนะครับผมก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจะลงคลิปบ่อยๆเจอกันครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย